สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่ เขามาให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งแปลงข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งของลุงจงกับป้าเสริมครับ เป็นแปลงที่ปลูกอยู่ใกล้ๆกับ สายพันธุ์ NK 6848นั่นแหละครับพี่น้อง ลุงจงแบ่งเป็นสองแปลงเนาะปลูกสองสายพันธุ์แบ่งเป็นสองแปลงแปลงหนึ่ง9ไร่แปลงหนึ่ง4ไร่พี่น้อง คลิปนี้ลุงจงก็เลยพามาเบิ่ง สายพันธุ์ดีครับ9979พี่น้อง ปลูกพร้อมกันกับ ตัว NK ปลูกพร้อมกันปลูกมือเดียวกัน แต่ว่า มีความต่างอยู่พี่น้องมีความต่างสิเป็นด้วยอีหยังก็บ่รู้คือกันเนาะเป็นด้วยดินเป็นด้วย น้ำสายพันธุ์ที่เขาบ่ชอบดินก็อาจสิเป็นไปได้ ไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับพี่น้อง สำหรับสายพันธุ์ดีครับกะ อายุพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ45มื้อพร้อมกันกับแปลงก้อนพุ่นกับแปลงพุ่นที่ลุงจงลงคลิปไป45มื้อคือกัน แต่ว่า บ่สูงพี่น้องบ่สูงครับ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณเพียงคอถ่วมหัวพอดี มองสูงเนาะมองบ่สูงกับ เพียงนี่แหละครับเพียง เอวเพียง นี่แหละ บ่สูงปานใด มองสูงกะใครแน่อยู่พี่น้องมองสูงก็ได้เนาะ ให้เบิ่งภาพมุมสูงจักหน่อย แปลงนี้4ไร่ครับ แปลงนี้4ไร่ สายพันธุ์ดีครับ45มื้อ มันก็เป็นน้ำดินล่ะพี่น้องเป็นน้ำดินเป็นน้ำ มีส่วนว่าเป็นน้ำดิน มีส่วนว่าเป็นน้ำสายพันธุ์ ก็ใกล้เคียงกันแหละครับพี่น้องแต่ว่า บ่ทันได้มีนั่นดอกเนาะบ่ทันได้ออกดอก แต่ว่าก็ใกล้กัน ห่างกันถ้าเป็นอายุคนก็ห่างกันประมาณ ปลูกมือเดียวกัน แต่ว่ามาเบิ่งสภาพแล้วน่าสิห่างกันอยู่ประมาณจัก 3-4 มื้อเด้พี่น้อง อายุเนี่ยเหมือนสิห่างกัน4มื้อ5มื้อ อายุห่างกันตีไปสักอาทิตย์หนึ่งไปเนาะ ทั้งๆที่ปลูกมือเดียวกันเด้ ทั้งๆที่ปลูกมือเดียวกัน แต่ว่าเบิ่งแล้วคือจังอายุห่างกันอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ แต่ว่าสีเขียวอ่อนงามงามพี่น้องสายพันธุ์ดีครับนี่สีเขียวอ่อนงาม เนี่ยอ่อนงามเลย เพิ่นอาจสิบ่มักดินแนวนี้เนาะ เดี๋ยวลุงจงกับปีหน้าลุงจงสิเอาไปปลูกใส่กับดิน ที่เป็นอีกโซนดินหนึ่งเนาะ ลองเบิ่ง ปีนี้ก็ รู้สึกว่าเพิ่นบ่ถือกับโซนดินแบบนี้พี่น้องดีครับ ต้นก็บ่ถึงกับใหญ่ปานใด งามอยู่ งามอยู่ระดับหนึ่งพี่น้อง ลุงจงก็สิใส่ปุ๋ยซ่ากว่าแปลง สายพันธุ์ดีครับสายพันธุ์ NK ด้วยครับพี่น้อง สิใส่ปุ๋ยซ่ากว่าสายพันธุ์ NK อยู่จัก สิหามือพุ่นละเพราะว่ามันดูเบิ่งแล้วมัน อายุคือจังมันสิห่างกันอยู่หน่อยนึงนี่แหละทั้งๆที่ ปลูกมือเดียวกันหยอดมือเดียวกันพี่น้อง กับบรรยากาศงามๆครับยามมื้อเช้าใกล้ภูเขา ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น บ่แม่นกำลังสิขึ้นขึ้นแล้ว ได้หน่อยนึงแล้ว กับบรรยากาศงามๆ สบายๆยามมื้อเช้า ลุงจงก็เลยพามาเลาะเบิง เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ พี่น้องเด้อ ครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดีครับ9979อายุ45มื้อก็มองมันงามมันก็ท่วมหัวลุงจงพุ่นละครับท่วมหัวพุ่นละนะ มองมันงามเนาะลุงจงพายางมาหมองมันงาม ถือว่าห่างอยู่แต่ว่าก็ ห่างแบบพอดีแหละพี่น้องบ่ต้องที่จนเกินไปกันที่หลายมันก็ ต้นน้อยเนาะต้นน้อยต้นน้อยฝักน้อย เบิ่งแล้วมันก็สิบ่งามแต่ว่าคันห่าง ระยะส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก ลุงจงก็เลยพามาอัปเดตสถานการณ์ อีกหนึ่งแปลงครับ กับสายพันธุ์ดีครับ9979พี่น้อง ปลูกพร้อมกันกับสายพันธุ์อัน NK ล่ะแต่ว่าหาบ่ทันได้มีอัน ฝักโพเนาะบ่ทันได้มีอัน ปลายฝักโพ ดอกก็เริ่มสิมีแล้วล่ะ ใกล้เคียงกันพี่น้องหยอดมือเดียวกันก็ใกล้เคียงกันลุงจงก็เลยพามาเบิ่งเนาะอัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นจังได ก็เอาไว้เจอกันไหมคลิปหน้าได้อพี่น้องความรู้ลุงจงบ่มีหรอกแต่ว่าก็ เอาภาพบรรยากาศรวมๆมาฝากเนาะว่าลุงจงมือใหม่ปลูก ข้าวโพดก็ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันก็ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศนำ ดินฟ้าอากาศนั่นละแม่นแล้วดินอยู่น้ำดิน ฟ้าอากาศก็คือฟ้าฝนมันแรงบ่ประมาณนี้แหละถ้ามันฝนดีฝน ปริมาณพอดีกับพืชที่เขาปลูกมันก็งามเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ เจอกันไหมคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมนำเด้อ